เราเชิญคนแรกเลยดีกว่าครับแมทธิวครับ
พร้อมนะคะ มาเลยมา
ผมรู้สึกดีนะที่ได้ทำเป็นคนแรกเพราะเหมือนถ้าเราทำดีมันก็คือ set standard ไปเลย
ดีมาก
แมทธิวข้อดีของเขานะคะเขาเป็นคนที่เข้าใจร่างกายของตัวเอง เข้าใจมุมหน้าของตัวเอง
Very good เปิดคนแรกได้ขนาดนี้
ขอบพระคุณมากครับคุณเต้
คนต่อไปครับอีฟ จับเวลาครับ
เข้าไปก็คือแบบท่านี้เลย
อย่าลืม inner จากข้างใน
อืม เอามือลง
คนต่อไปแคนดี้ครับ
ไม่เคยลงตัวเมือกขนาดนี้เลยแบบโอ้โหแบบ สุดๆจริงๆ
จับเวลาครับ
คือทุกอย่างที่เขาทำที่เขาออกมานะแคนดี้เขาเขาออกมาด้วย energy ที่ดีค่ะแต่ว่าเขา fierce มากไปหน่อย
มันลงตัวเมือกอะพี่หนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น beauty shot ที่ fashion นิดๆหนูคิดว่าน่าจะมีรูปที่ดีบ้างอะค่ะดีเลยแหละหนูว่าหนูมั่นใจว่าหนูถ่ายดี
ตอนนั้นด้วยความตื่นเต้นทุกอย่างมัน แบบ real ไปหมดเลยเราไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อน คือไปถึงปุ๊บเราทำเลย ดีไม่ดีทำไปก่อนขอให้มีรูปของเราให้มาให้เลือกเยอะที่สุด
ดีนะคะ
แทนเป็นคนแรกที่เดินออกมาแล้วนั่งแล้วมือเขาจะสั่นนิดนึง
ด้วยความที่มันตื่นเต้นด้วยครับเลยแบบ เอ้มือเราเราจะใช้วางไว้ตรงไหนดีวะ
ลองใช้มือน้อยลงแล้ว work ที่
ผมคิดว่าผมมั่นใจที่สุดผมคิดว่าแลม ได้เลือกผมแล้วเป็นพรีเซนเตอร์
คนต่อไปครับ Dream
นี่
ตอนแรกหนูแบบแอบกังวลว่าแบบเอ้ยเขาจะทำได้ไหมเพราะว่าตอนที่แบบ cheer up กันเขาก็แบบดูมีความกังวลแต่พออยู่หน้าเสร็จเขาแบบมีสมาธิมากอะไรเงี้ยผมก็โอโอเค
ลอง work ที่ inner บ้างฮะ
พี่ช่างภาพก็จะบอกว่าผมมี inner เยอะเกินไปให้ลดลงแต่ว่าผมเป็นคนที่ถ้า inner สูงมันก็จะเกินนะครับพอลงมันก็จะต่ำลงเลย inner ครับมัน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 เป็นเรื่องของ inner
ต่อไปครับมนตราครับ จับเวลาครับ
ดี
พี่เต้ให้โจทย์มาว่าความชุ่มชื้นใช่ไหมคะมนก็คิดว่าความชุ่มชื้นที่ได้มาเนี่ยคือมันมาจากน้ำก็เลยคิดว่าตอนนั้นอะมนโดนสาดน้ำอยู่ก็เลยแบบทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆของมน
ดีค่ะ
โอ้สาวหน้าเก๋ของเรานะครับ
มนตาทำได้ดีมากคือมาปุ๊บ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 แล้วมันได้ทุกอันเลยอะค่ะคือ wow so good
เชิญคนต่อไปครับมินนี่
พี่คะหนูสามารถเอาขาขึ้นมาได้ไหมคะ
ลองดูก็ได้ค่ะ
ก็เลยถอดรองเท้าส้นสูง แล้วก็เอาขาขึ้นมาข้างหนึ่ง
ชอบความพยายามของเขา เขาโชว์ให้เราเห็นว่าฉันไม่ได้กลัวอะไรเลย
มินนี่เก่งนะคะก็คือเขาก็พยายามคิดตั้งแต่แรกคือเขาพยายามแตกต่างจากคนอื่น ลูกหนูดีกว่าค่ะ หนูเชื่ออย่างนั้น ลูกหนูดีที่สุดค่ะ
คนต่อไปครับชมพู
พร้อมนะคะหนึ่งสอง
การวางมือของเขามันสวยมากเลยอ่ะคือเขาเข้าใจเขาเขามาปุ๊บเขานั่งเลยพุบพุบพุบแล้วเราก็แบบว้าวว้าวว้าวแล้วภาพที่ออกมาก็คือแบบดี แต่ว่าเขาจะติดตรงปากนิดนึงมันจะมีความแบบ
ชอบเปิดปากอะโพสท่าอะไรก็ตามต้องแบบ
เขาทำได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับดีที่สุดในวันนี้ครับ
เชิญคนต่อไปครับมิมี่
ปีคิดว่าเป็น master class แรกที่ทุกคนมั่นใจมากๆ เพราะว่ามันมีคนทำดีหลายคนมากๆเลย ความตั้งใจทุกคนดีมากค่ะ ถือว่ามาจริงมาแรง มันคือว้าว
คนต่อไปครับซอโซ่
ตื่นเต้นเพราะว่าจังหวะนั้นคือเข้าไปคือไม่ได้ยินเสียงใครเลยตอนนั้นคือหูดับ พอถึงเวลาปุ๊บเราแค่รู้สึกว่า พอเราโพสเราก็ต้องแบบส่งพลังให้กับพี่ติ๋มจิกเข้าไป
ดีค่ะ ดีค่ะ ดี
พี่ติ๋มก็สวยดี เราก็แบบเออสวยหรือยัง อ่ะรูปออกมาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
ดี
ตื่นเต้นหน่อยนึง ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน มันก็เป็นสิ่ง new for me
หน้าเขาได้เวลาเขา present ออกมาคือแบบสวยสวยมาก
คนต่อไปครับบิล
ยูเหมือนซูเปอร์แมนเลยอ่ะ คือเขาหล่อแบบซูเปอร์แมนเลยอ่ะ
พอซูเปอร์แมนของเรา
เลียม
น้องชายค่ะ เพราะว่าน้องชายของพอลซี่เก่ง
คนต่อไปครับเอมี่
จะถามว่าอยากได้แบบ fierce หรือ graceful มากกว่าค่ะ
อย่างที่สอนไปค่ะ มีอะไรคุยกับช่างกล้องได้เลย
ลองดูค่ะ เริ่มเลยค่ะหนึ่ง
จับเวลาครับ
ส่ง inner นะคะ รู้สึกถึงผิวรู้สึกถึงสิ่งที่เคลือบอยู่รู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วส่งความรู้สึกมานะคะ
เอมี่รู้สึกว่ายังไม่ได้มี inner มันยังไม่ได้อะ
เหมือนนางไม่มั่นใจปะดู
อ๋อใช่แต่มันนางไม่มั่นใจ
ไม่ได้บอกว่าเขาทำแย่นะคะ แต่หนูคิดว่าน้องเขาแบบดู energy น้อยกว่าคนอื่น เหมือนยังไม่มั่นใจดูขาดความมั่นใจเขายังกลัวทำให้แบบตาสื่อออกมาจากกล้องว่าแบบน้องเขากลัวจริงๆอะ
คิดว่าทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
คนต่อไปครับมาร์คัส
มาคอสมาหนูแบบจีเลยค่ะจี
ในแบบ international ของเรา
Good nice ค่ะ Good
อุ้ย ตายไปเลยจ้ะ
โอ้โหหันมาทุกคนบิดวีดวายกันแบบว่าสุดๆอะไรอะไรก็แบบ เขินอยู่เบาๆ
เขาหล่ออะ รูปเขาออกมาเหมือนรูปปั้นพี่เคยเห็นรูปปั้นศิลปะไหมอะที่มันแบบนั่งอย่างเงี้ย เขาออกมาอย่างนั้นเลยอะ
Work with feelings. Good, better.
แต่ surprisingly เรานึกว่าเขาจะทำได้ดีกว่านี้นะ
เหมือนจะไปไปต่อยมวยเหรอมาคัสหน้า you ยังแบบหลุดคอนเซปต์ของ Product you ต้องไปพัฒนามากกว่านี้เป็นหนึ่งมืออาชีพอะ
I tried to show my best, but I was a bit nervous. I was not so good. So I need to show more from myself.
และคนสุดท้ายครับเกรก
ยากยากเกรก
ก่อนเข้ามา feeling ผมแบบเราจะทำ beauty product นะครับ skin care product เราต้อง feeling นั้นมาเข้ามาครับ
โอ้ยลูกแม่ สาวไปมากเลยนะ ขอแมนกว่านี้นิดนึงได้ไหมเอามือลง
Feeling
เกรกลูกสาวแม่ เอามือออก
เนี่ยรูปสุดท้ายของ you อยู่อย่างเงี้ย มันไม่ใช่สาวไปป่ะผู้ชายที่ไหนเขาทำกันแบบนั้นไม่มีผู้ชายเขาไม่ทำหน้าแบบนั้น
มันเป็น skin product ครับเราเอาหน้าไปขายอย่างเดียวมันไม่ได้ครับมันต้องใช้มือช่วยโชว์แบบว่าเรา healthy ครับ
ดีมากนะคะไปเรื่อยๆค่ะ
เขาเป็นคนที่ flow มากเลยอะแบบ flow แล้วแบบทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขา feel comfortable อะมันแบบมันมันลื่นไปหมดเลยอะ
ถามว่าเกรกทำดีไหมก็ดีมากพี่แบบผมว่าดีทุกรูปเลย
Greg I'm so proud of Greg Greg ทำดีมาก
ครับเรามาฟังความคิดเห็นจากกรรมการเลยดีกว่าครับ
ก็ด้วยแลมเป็นแบรนด์ที่ต้องการความหลากหลายอยู่แล้วแต่ต้องการความลงตัวด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในการทำภายในหนึ่งนาทีนี่คือทุกคนทำได้ดีมากไม่เคยมีซีซั่นไหนเทียบได้มาก่อนครับ
ข้อเสียนะฮะก็คือ บางคนสื่อสารกับเราได้แต่บางคนสื่อสารกับเราไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้คุณพัฒนา
ถึงเวลาที่เราจะประกาศผู้ชนะแล้วครับรายชื่อดังต่อไปนี้เชิญด้านหน้าครับ
คนแรกนะคะ ขอเชิญ เอมี่ค่ะ คนที่สองนะคะ ขอเชิญเกรกค่ะ รายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ ไม่ใช่รายชื่อของคนที่ชนะอย่างเดียว แต่เป็นรายชื่อของคนที่ ทำดีที่สุดแล้วก็ทำแย่ที่สุด ฉะนั้นต้องรอดูว่าจะเป็นใคร
ก็พอได้ยินว่าเขาบอกว่าคนหนึ่งดีที่สุดคนหนึ่งแย่ที่สุดนะคะ หนูก็รู้เลยว่าใครที่ดีที่สุด
และ คนที่ทำ Master Class ได้ดีที่สุด ก็คือ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง สาม คนครับ ขอบคุณพี่ติ๋มครับ ขอบคุณซาบีน่าและขอบคุณคุณเต้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนมี pressure เยอะพอสมควร ไม่อยากร้อง ก็แค่จะบอกว่า ต่อจากนี้นะเอมมี่ก็จะทำให้ดีขึ้นจะพยายามฝึกมากกว่านี้ให้มาริยาไม่ผิดหวังค่ะ